รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
แต่ท่าเขาสวยนะ ขอดูเต็มๆอีกทีได้ไหมขอดูเต็มๆ
ขอเร็วกว่าเดิมได้ไหมคะ
จังหวะเดิม
ขอเร็วกว่าเดิม
ขอเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม
มานี่
ไอ้เวน จะปิดรายการแล้วยังไม่โยนให้
เรา
มันอยู่คนเดียว
เราก็จะดู
เก่งรอเนี่ย
เราก็จะดูว่าไอ้นุ้ยมันจะเต้นเหรอ
วิแต่ลิลลี่เขาท่าเขา แบบเป็นเป็นตัวเป็นตัวเองดีนะ
ค่ะ
บ้านๆดี
อยากเป็นเจ้าของผับเจ้าของผับก็ต้องยืนเต้นแบบนี้ไง
เอาแล้วไปวงเนี่ยใช้ กี่เพลงร้องกี่เพลงได้นะเวทีเวลาแสดงกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมง
ก็จะมีน้องผู้ชาย backup ขึ้นก่อนแล้วก็ลิลลี่แล้วก็เจนนี่ปิดท้ายค่ะ
แล้วอย่างเพลงนี่นะเซตไว้กี่เพลงโชว์หนึ่ง
โชว์หนึ่งก็สิบแปดถึงยี่สิบเพลง
มีเพลงอื่นเข้ามารวมไหม
มีค่ะก็มีแบบเพลงไหนที่ดังๆเป็นกระแสแล้วก็เอามาเล่นในวง
งัดทั้งงัดมีไหม
มีค่ะมี
มีเหรอขอดูงัดทั้งงัดหน่อยได้ไหม
เฮ้ยแดนเซอร์ออกมา
มามาแดนออกมา
ออกมา
ได้ได้
เอาไม้มาลูกเอาไม้มานี่เอาไม้มานี่
อันนี้มีนักร้องไหมคะ
มางัดทั้งงัดกันมา
อ่าอ่ะงัดทั้งงัดโอเคมาดนตรีงัดทั้งงัด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วมันจะเลื้อยลงมุดเข้าไปแล้ว งัดทั้งงัดเนี่ย เนื้ออื่นไม่มีเลย
ไม่มีมีแต่งัด
งัดทั้งงัดอย่างเดียวเลย
เอาไปเข้าที่ คือพูดกันง่ายๆว่าทำงานเป็นทีมเวิร์ค
ค่ะ
มีการซ้อมเสริมไหม
ช่วยกันค่ะช่วยกันถ้าว่างก็จะช่วยกันค่ะแต่ว่าจะหน้าเวทีจะเน้นสนุกเน้นมัน
งานก็เยอะเงินทองก็กำลังหลั่งไหลเข้ามา
ครับ
ดีแล้วเก็บหอมรอมริบกันไว้จะรับเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือเปล่างาน
ไม่ค่ะรับทุกวันเลย
ตอนนี้งานแน่นไปหมดแล้วนะ
แน่นค่ะ
ตอนนี้ไม่รับงานแล้วนะฮะวงเขาไม่รับ
รับอยู่
แต่ว่ายัง
คิวไปถึงไหนแล้วลูก
คิวไปถึงปลายปีแล้ว
ปลายปีแล้ว มีเล่นดนตรีกันได้ด้วยเหรอ
ค่ะเจนนี่เล่นกีตาร์คือไม่ได้เล่นเก่งมากแต่เล่นสามารถแต่งเพลงได้เล่นเป็นคอร์ดได้ค่ะ
ทำไมแต่งเพลงเก่ง
คือจะแต่งเพลงจากแคปชั่นวัยรุ่น เห็นมาก็จะโน้ตเอาไว้ถ้าคำไหนโดนใจก็จะโน้ตไว้
มาจุดประกายก่อน
อย่างวลีเด็ดคำคมก็คืออ่ะ ยู วี ไม่ดีต่อตาแต่ถ้าเธอมองมามันดีต่อใจ
นี่
ไปแต่งได้ไหม
ใช่ค่ะได้
เอาไปขยายได้
ค่ะ
ชื่อบริษัทค่ายเขาเนี่ยเขาก็เอามาจาก
จากเพลง
จากจาก
เพลงนี้ทำให้หนูมีทุกวันนี้เลย
ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัด
สุดจัดประหลัดบอก
หน้าเหมือนโจรแต่อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น คำพวกนี้เคยไปเข้าไปดูหรือว่าฟังมา
ค่ะก็ดูจากแคปชั่นในเฟซดูจากคำใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เด็กโพสต์ก็โน้ตไว้ก่อน
เนี่ยอย่างปุงหนึ่งเขาก็แต่งได้เนี่ยแต่งเพลงอะไรแค่สัตว์สองตัวอะไรอะพี่
อ๋อเอาควายกับวัวมารวมกันแต่งเป็นเพลง
ร้องยังไง
เห็นควายชนวัว นุ่นวัวชนควายนุ่นวัวนอนหงายเพราะควายมันขวิดกับวัว ฉันมองมองไปเอ๊ะนุ่นควายมันขวิดกับวัวฉันมองเสียจนทั่วนุ่นวัวขวิดควายล้อกันวุ่นฝุ่นกระจายอ๋อควายมันขวิดกับวัว
แต่งได้หมด
เพลงก็แต่งได้
แค่สองตัวไม่ได้ไปไหนนะพี่วัวกับควาย
วุ่นวายกันอยู่
แต่ตอนนี้น้องก็มีค่ายเพลงที่ พี่ว่านะส่วนตัวพี่ถือว่ามีคุณภาพแล้วนะ มีคุณภาพแล้วก็ได้ศักยภาพจากน้องเจนนี่เนี่ยซึ่งเป็นเด็กยุคใหม่เนี่ยคอยดูแล รายการก่อนบ่ายคลายเครียดของเราก็ทำศิลปินมาคนหนึ่งก็แต่ก็เลยอยากจะฝากฝังกับ น้องเจนนี่กับน้องลิลลี่ไปด้วยเข้าไปอยู่ในค่ายอีกสักคนจะเปิดโอกาสรับเขาได้ไหม
ได้ไหมฮะ
ได้หมดสดชื่น
ต้องดูก่อนว่าผ่านไหม
ก็ลองลองลองดูนะแล้วกันนะอ่ะเชิญนะครับจูดี้ จูดี้ลูก จูดี้เอ้ย
เอ๊ะผมว่าไปเข็นเข้ามา
เข็นเข้ามาไม่ช่วยไหม
ไม่น่าจะใช่จูดี้นะเขาเรียก
จูดี้ลูกจูดี้โอ้ นี่คุณไม่ใช่ขยะ
พี่อย่าไปเคลียร์เดี๋ยวแตก
จูดี้จ๋า
มาดิ
ผมจะดุ้งแรงว่ะ
พี่ตกใจ
ไหลย่อย
ไปเร็วเร็วได้เวลาทำงานแล้วลูก เข้าไปเป็นศิลปินในค่ายพี่ฝากให้แล้วฝากให้แล้วแนะนำตัวเลยอ่ะปรบมือต้อนรับน้องจูดี้
สวัสดีค่ะ
คนนั้นนี่ขวนเขาเรียกว่าเจ้าของค่าย
อุ้ย
เจนนี่
หนูชอบพี่อะค่ะกับน้องพี่มากเลยอะค่ะ
นี่ลิลลี่น้องสาว
คือหนูอยากฝากเนื้อฝากตัวแต่แต่หนูก็เป็นนักแต่งเพลงหนูมีอัลบั้มแล้วแต่ว่าแค่ลงทูมูฟ
ยูทูบ
อะไรนะ
ยูทูบเอาผลงานตัวเองลง YouTube ให้หน่อย
ใช่ค่ะ
นะ
หนูแต่หนูทำมาแค่สามเพลงค่ะ
เคยเคยเคยทำอะไรเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะตอนนั้น
อ่าหนูก็
กัดกับหมาหน้าเซเว่นตอนนี้ก็อะไรนะ
อ๋ออันนั้นลงไปแล้วไม่มีใครฟังค่ะไม่ไม่ผ่านกบวค่ะ
อีก กบวไม่ผ่านแล้วอีกเพลงนะเพลงอะไรนะ
ค่ะไม่ผ่านค่ะ อะไรอ่ะ
อ่าเสียสาวที่ราวบันไดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะที่ชานชาลาค่ะ
อ๋อเสียสาวที่ชานชาลา
ค่ะ
อีกเพลงเนี่ยเพลงโปรโมทของเราตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ชื่อเพลงอะไร
นักเซเว่นค่ะ
ตอบเร็วทำไมไม่คิดซะหน่อยละ อุตส่าห์ปูไปให้ทั้งสองเพลงแล้ว
ทำไมหนูทำเพลงใหม่แล้วค่ะ
ทำเพลงอะไร
จริงๆอะหนูว่าทำเพลงทั่วไปอย่างน้องเขามีจุดหมายก็ดีเหมือนกันนะคะ
เลิกคุยทั้งอำเภอ
ใช่เพราะบางทีผู้ชายเนี่ยทำให้เราเสียใจได้พวกผู้ชายเดี๋ยวจะชอบจำมาใช้คำหวานมาล้อมก็หวังแค่จะหลอกกินไข่ดันเรา
ค่ะ
ไข่แดง
อ๋อหนูไม่มีไข่แดงหนูมีแต่ไข่ดันค่ะ
ใช่เรื่อง
และตอนนี้หนูทำเพลงมาเดี๋ยวจะให้พี่ลองฟังดูแต่เพลงหนูก็เป็นเพลงเกี่ยวกับอนุรักษ์อะค่ะ
ค่ะ
อนุรักษ์สัตว์ป่าหรืออนุรักษ์อะไรคะ
ก็เกี่ยวกับอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะ
เอาขอฟังเพลงเกี่ยวกับอนุรักษ์สัตว์ป่าซะหน่อยก่อน
ได้ค่ะ
โอเค
นะคะเราอยู่ในโลกใบนี้
โอ้ต้องเกริ่นก่อน
ร้อยปีแสงแล้วนะคะ
ฮะ
ที่ ร้อยปีแสงที่คนจะรู้จักโลกมนุษย์ค่ะ
ครับ
และเราไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้คนเดียวได้
จำไว้เลยนะน้องเจนนี่นะ
เราต้องอยู่ทั้งมนุษย์และสัตว์ป่าเราต้องควบคู่ไปด้วยกันค่ะ
อืม
ฟังเพลงเกี่ยวกับอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะ
โอเค
พี่ถือให้หน่อยค่ะ ฟังนะคะอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะ
ครับ
เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุผุโผโผมันทวงหัวผุผุโผโผ
ปัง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  ปัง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 
ค่ะ นี่แค่เพลงแรกค่ะ เพลงต่อไปค่ะ
ต่อไป
ในโลกใบนี้นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีแต่แค่สัตว์ป่า
ไม่ไม่ไม่ในโลกใบนี้น่าจะมีมึงคนเดียว
นั่นโลกส่วนตัว
และโลกส่วนตัวค่ะ
เจ้าของค่ายขำใหญ่แล้วครับเนี่ย
แต่ ในครอบครัวเราต้องมีพ่อมีแม่มีลูกถึงจะเรียกว่าครอบครัวค่ะ
แต่ เพลงนี้เน้นเกี่ยวกับครอบครัว
ใช่ค่ะ
ขอฟังหน่อยครับ
สถาบันครอบครัว
ป๊อกชาป๊อก ป๊อกชาป๊อกพ่อแม่ไม่อยู่จับหนูใส่กระบอกพอพ่อกลับมาตกนาหัวทะเลาะ
ปั๊ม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 
จบแล้วค่ะ เพลงต่อไปค่ะแต่เพลงนี้สำคัญมากค่ะ
โอ้โหมีหลายเพลงด้วย
ครับผม
ในโลกใบนี้ไม่ใช่มีแค่สัตว์ป่าและมนุษย์
อ่า
ศาสนาก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ถูกต้อง
เราต้องอยู่ควบคู่ไปกับศาสนาเพื่อจะลงจิตใจของเราเพลงนี้เกี่ยวกับศาสนาค่ะ
ครับ ลองฟังดูครับ
ผมเปียมาเรียใบตองผมเปียมาเรียใบตองพระตีกองตะลุมตุ่มเมง เป็นไงคะ
ฟังง่ายกระชับฉับไวเจนนี่ฟังแล้วเป็นยังไงเอาไปอยู่ในค่ายได้ไหม
รู้สึกไงบ้างลูกที่เป็นเพลงง่ายๆสั้นๆแต่นักร้องยังร้องเพี้ยนเลยลูก
เพลงสุดท้ายเกี่ยวกับศาสนายังไง
ป๊อกชาป๊อก
ก็ป๊อกชาป๊อกเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ผมเปียฟังดิครับผมเปียมาเรียใบตองผ้าตีกองตะลุ่มตุ่มเมงหมอพี่พระ
มีคำว่าตีกองตีกองเพลงอะตะลุ่มตุ่มเมง
ค่ะ
ใช้ได้พระ
เอาหนูไปอยู่ในค่ายได้ไหมคะ หนูจะรักหลับทุกคนเลยค่ะ
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
ได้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 โอเคแล้ววันนี้นะรายการก่อนบ่ายของเรานะครับต้องโหขอบคุณน้องๆบอกชื่อวงชื่อค่ายสักนิดหนึ่ง
ค่ะค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะคะแล้วก็พวกเราคอนเสิร์ตได้หมดถ้าสดชื่นเต็มวงถ้าใครอยากดูก็สามารถติดติดตามทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้มีเบอร์ติดต่อแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ติดต่องานค่ะ
ครับผม
พิมพ์ได้เลยนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะ
ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมด
พี่เขาฝากแล้วลิลลี่ฝากหน่อยลูกเป็นตัวเล็ก
ลิลลี่นี่ศิลปินน้องใหม่เลยอะ
ติดตามนุยได้ทางช่อง YouTube พี่เจนนะคะแล้วก็ Facebook ก็นารีนาเชื้อเล่มค่ะ
คืออะไรอ่ะ
Facebook ส่วนตัว
Facebook ชื่อจริงเขา
ชื่อว่าอะไรนะลูก
นารีนา
นารีนาเชื้อแหลมนารีนาเชื้อแหลมก็เข้าไปดูกันได้ทั้งวงเลยแล้วก็ add friend ติดต่องานหรือว่าจะจ้างรีวิวสินค้าได้เลยเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่มีคุณภาพเป็นรุ่นใหม่ของไทยจริงๆ
เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆนะได้มาแสดงศักยภาพได้โชว์ความสามารถแบบนี้ดีมากเลยครับ
วันนี้ช่วงฟรีสไตล์วาไรตี้ต้องขอขอบคุณได้หมดถ้าสดชื่นมากๆนะจ๊ะ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณน้องๆด้วย
แต่ว่าความสนุกสนานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะน้องๆมีโชว์มาฝากด้วยกับเพลงที่กำลังยอดฮิตเลยค่ะห้าสิบกว่าล้านวิวนะคะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวไปชมกันเลยค่ะ
เธอนั้นเป็นโลกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนเมื่อทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแลกกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวและเลี้ยวลับได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายก็เพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงไกลแม่มาข้อแต่แต่ระวังหล่อเดียวพอไปยิงพี่เบายังโสดยังซิงอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายเดี่ยวพลือเช็ดเฟซและฉันไลน์ให้เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนและสาวเฮ้อ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ไป
เธอจะไม่เล่น
เอออย่าเล่นสิ
เออ
กับใคร
แกแล้วเว้ยเอ
ไปกรีดยาง
จะยก
อ
ไปตลงตลาดกัน
ไปไปทำงานกันไปพับถุงไปเออออเดอร์เขาเร่งมาแล้ว
เออ เออ
เออ
เออ
อ่ะนี่
อ่ะ
เจนนี่เอ้ยนี่วันๆไม่ทำอะไรนั่งเขียนอะไรทั้งวันเลยทำอะไรอยู่เนี่ยลูก
แต่งเพลงอยู่ค่ะพอ
แต่งเพลงไอ้ยะโตแทนที่จะไปหาร่ำหาเรียนนิติศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์ให้มันเกิดความรู้ขึ้นมาจะได้ลงการเมืองได้มานั่งแต่งเพลงทำไมเสียเวลาเปล่า
ฟังฟังฟังแล้วก็คิดนะ
เออ
นี่แม่เองนี่แม่ก็เป็นห่วง
เออ
นี่นี่พูดจากใจเลยแม่คิดว่าพวกเราดีเป็นชาวบ้าน
เดี๋ยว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  เออไหนลองพูดปกติดิ
แม่เองก็เป็นห่วง
เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า
เอา
พูดใต้ลิ้นแข็งยังไงก็ไม่รู้
พูดใต้ลิ้นมันก็ต้องแข็งเอาแต่พ่อมึงก็ลิ้นแข็งนะ
ลิ้นก็แข็งอะดิ
เออแต่แปลกนะไอ้ตรงที่ไม่น่าแข็งแข็งไอ้ตรงที่น่าแข็งไม่แข็ง
พูดดีๆบ้านเราผู้หญิงเยอะลูกเต้าเยอะมาพูดอะไรอย่างนี้น่าเกลียดอะไรแข็ง
ใจแข็ง
อ๋อ
เราเนี่ยขี้ใจอ่อนบางทีตื่นเช้าแม่ต้องมาปลุกใจจุกรูจุกรู
ไอ้นั่นมันปลุกนกเขาจุกกู้จุกกู
อ๋อ
นกเขาหัวจุก
อ๋อเนี่ยก็เนี่ยที่พ่อกับแม่บอกมันก็มีเหตุผลนะลูกเราเนี่ยมันไม่ได้ร่ำรวยเป็นชาวบ้านร้านตลาดมานั่งแต่งเพลงมันจะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาบางทีถ้าทำไปหนูตั้งใจอาจจะฟลุกเหมือนน้องคนหนึ่งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เออ เออ ได้ เออ
เฮ้ยอย่างไอเด็กคนนั้นน่ะเก่งนะแต่งเพลงสิบวันได้สามสิบล้านวิว
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นน่าน่าสนับสนุนลูกนี่
ทำที่มันเป็นไปได้ลูก
จริงๆอย่างที่พ่อเขาพูดก็ถูกนะลูกคนเราเนี่ยต้องรู้จักประมาณตัวเอง
เออ
มีความสามารถแค่ไหนควรจะทำในทิศทางไหนอย่าไปฝืน
อืม
รู้จักตลกชื่อนุ้ยเชิญยิ้มไหม
อืม
รู้จักค่ะแม่
รู้จัก
นุ้ย เชิญยิ้มที่มูกบันบานใช่ไหม
โอ้โห
ไม่พอเคยเห็นแล้วเมียแกตัวดำๆกัน
เออ
เขาทำไมเขาทำไม
เขาเล่นตลกเป็นพิธีกรอยู่ดีๆก็มีชื่อเสียงโด่งดังเห็นเมียร้องเพลงอยากร้องเพลงมั่ง ไปแต่งพงแต่งเพลงแต่งออกมาเพลงแรกชีวิตดีๆ
เออ
ต่อมาหนีรถติดโอ้โหเอาลงไปใน
เออ
YouTube บอกเลยยอดวิวเงาเหงา
เป็นไง เออ เอาละอยู่บ้านกันก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปกรีดก่อน
ไปกรีดยางเหรอคะ
กรีดปากแม่มึงเนี่ย เออ
ทำไมเรา
วันๆไม่ทำอะไรยุ่งแต่เรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้อ่าเดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปงานก่อนนะลูกนะอยู่บ้าน
ไปข้างนอกก่อนนะลูก
เฮ้ย
ก็ดูแลให้ดี
ยังไปไม่ได้ค่ะ
อ้าว
เอาทำไมอะลูก
วันนี้นี่พาแฟนมาไหว้พ่อกับแม่
อ้าว
เฮ้ย มีแฟนแล้วเหรอ
เฮ้ย ตายแล้วนี่ลูกมีแฟนแล้วเหรอลูกตายตั้งแต่อายุยังน้อยแหมเชื้อไม่ทิ้งแถวลูกเอ้ย
นี่ จะไปดีอกดีใจกับมันทำไมอ่ะแทนที่จะห้ามลูกเออให้ร่ำเรียนหนังสือนี่อะไรอายุขนาดนี้แค่นี้มีแฟนแล้ว
เอ้า อ่าเดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนไปจะมีแฟนก็หาดูใจไม่ใช่เรื่องผิดแหมถ้าฉันไม่เป็นนี้ฉันจะได้แกเลย
พูดไปพูดไปปากดีนะ
เอ้ยนี่แล้วแฟนลูกชื่ออะไรชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วลูกเขาทำงานทำการหรือยังอ่ะหน้าที่การงานดีหรือเปล่ามีไลน์ไหมมีรูปให้แม่ดูไหมนิสัยใจคอเป็นยังไงเคยมาเล่าให้แม่
เฮ้ย ไอ้นี่ใคร
พี่จวดค่ะ
พี่จวดที่บอกว่าเป็นแฟนหนูเหรอแต่ในรูปนี้เหรอเฮ้ยมึงออกจากบ้านกูไป
แมน
ออกไปเลย
อะไรเนี่ย
แน่เรียกเรียกพ่อเหรอแม่จ๋า
นี่น้องยอมไม่ใส่ถุงเพื่อส่งน้องเรียน
เฮ้ยเดี๋ยว พับถุงพับถุง
พับถุง